สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีดพับตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับ เป็นมีดพับ สัญชาติจีนนะครับ Made in China เป็นมีดพับยี่ห้อ เอส อาร์ เอ็ม นะครับ ก็คือเป็นมีดพับยี่ห้อที่เรารู้จักก็คือ Sanrenmu นะครับ ก็อันนี้เป็น Sanrenmu รุ่น เก้าสองศูนย์หนึ่ง นะครับ เก้าสองศูนย์หนึ่ง ขีด จี ดับเบิลยู นะครับ ก็คือสีน้ำตาลนะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ เก้าสองศูนย์สอง นะครับ ก็ใบตรงโหตรงนี้มันจะยื่นขึ้นมานะครับ ทำให้เราจับง่ายขึ้นนะ แต่ดูแล้วอันนี้รุ่นนี้จะสวยกว่านะครับ มันจะมีสอง สองสีด้วยกันนะครับ สีน้ำตาลกับสีดำ ถ้าสีน้ำตาลใบมันจะเป็นจะเป็นใบดำนะครับ ใบดำ Stone Wash นะครับ ถ้าเป็นประกับสีดำใบจะเป็นสีเงินนะครับ สีเงินขัดซาติน ใบมีดเป็นเหล็ก D2 นะครับ ทรง clip point การขัดใบมีดก็เป็นแฟลตนะครับ ก็งานเนียบมากนะครับ งานสวยมากเลย Sanrenmu นี่ผมชอบมากนะครับ เป็นมีดหนึ่งในยี่ห้อที่ผมชอบนะครับ เป็นมีดที่ <coughs> เป็นมีดที่คุณภาพดีนะครับ คุณภาพดีมากๆ เล่มนี้ก็เดี๋ยวมาดูตรงหมุดนะครับ มีการสกรีน แล้วก็มีสีเงินล้อมด้วยนะครับ ระบบล็อกเป็น Acid Lock นะครับ แล้วก็ <coughs> ข้างในเป็นลูกปืนนะครับ ลื่นมากเลย smooth มากนะครับ ข้างใน washer เป็นลูกปืนนะครับ สองข้าง คลิปเหน็บก็สามารถย้ายซ้ายขวาได้นะครับ ก็คลิปเหน็บก็เป็น Deep Carry นะครับ ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็มี มีรูร้อยเชือกนะครับ ก็ <coughs> ปิดด้วยแผ่นหลังด้วย จี สิบ นะครับ ประกับเป็น จี สิบ สีน้ำตาลนะครับ ก็ผมดูมีดเล่มนี้ น่าจะสองปีที่แล้วนะครับ ดูใน YouTube ฝรั่ง ฝรั่งเอามารีวิวนะครับ ก็เห็นปุ๊บ กิเลสทันทีเลยนะครับ ถูกจริตมากเลย ก็พยายามหานะครับ พยายามหาตามในไทยนะครับ ที่คนเอามาขายไม่มีนะครับ ไม่ค่อยมีใครเอามาขายนะครับ เล่มนี้ผมได้มา ที่ AliExpress นะครับ ส่งจากจีน ได้มาจาก AliExpress อ๋อ มันจะมี มันจะมี ร้านใน Shopee ใน Lazada นะครับ เป็นร้านเดียวกัน ขายอยู่นะครับ รุ่นนี้ ก็ ผมดูล่าสุดราคา สองพันสองร้อย นะครับ เพื่อนๆอย่าไปซื้อนะ เตือนไว้ก่อนนะครับ อย่าไปซื้อนะครับ ก่อนซื้อของช่วยเช็คราคากลางก่อนนะครับ มีดรุ่นนี้ราคามันไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ผมได้มาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมส่งแล้วนะครับ รอของประมาณเกือบสองเดือนนะครับ รอโคตรนานเลย ก็ซื้อตั้งแต่ ก่อนสิ้นปีนะครับ เป็นซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเอง ก็ นานมาก <laughs> รอ ร่วมสองเดือนนะครับ ก็มาในในที่สุดก็มานะครับ สั่งจนลืมนะครับ ก็ใน Shopee และ Lazada เขามีขายนะครับ สองพันสองร้อย เพื่อนๆพิจารณาดูอีกทีนะครับ มีด ถ้าผมดูนะครับ ถ้าช่วงโปรโมชั่นในทางแอป AliExpress นะครับ ผมได้มาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ในบางช่วงที่มันโปรโมชั่นนะครับ มันไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับ ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้ มันก็เหมือน แอป AliExpress มันก็เหมือน Shopee Lazada บ้านเรานะครับ คล้ายๆกัน แบบฟอร์มคล้ายๆกัน พอมีวัน วันสำคัญอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งทับหนึ่ง สองทับสอง อะไรอย่างเงี้ย เขาจะลดราคานะครับ เพื่อนๆลองไป ถ้าอยากได้เผื่อเพื่อนสนใจลองไปไปดูได้นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ ผมดูในร้านในไทยไม่ไม่มีใครเอามาขายนะครับ มีอยู่ร้านเดียวใน Shopee ใน Lazada เพื่อนๆลอง search เอส อาร์ เอ็ม รุ่นนี้นะครับ เก้าสองศูนย์หนึ่ง แล้วเพื่อนจะเห็นนะครับ ราคา สองพันสองร้อย นะครับ เกินไปนะครับ ผมว่ามันเกินไป ถ้าราคาบวกลบ อืม สัก พันสอง พันสาม ผมว่าผมรับได้นะ กับไม่ต้องรอของนาน แต่อันนี้เล่นไปสัก สองพันสองร้อย ราคาเท่าตัวนะครับ ก็เพื่อนๆพิจารณาดูอีกทีนะครับ บางทีมันก็เกินไปนะครับ แพงเกินไป มันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ มันแค่พันต้นๆเอง ก็อันนี้ เป็น เอส อาร์ เอ็ม นะครับ ก็คือ Sanrenmu นะครับ ปกติเราจะคุ้นเคยกับโลโก้ R ตัวใหญ่นะครับ Sanrenmu มันจะโลโก้มันจะดูจีนๆหน่อยนะครับ แต่เล่มนี้เหมือนเขาอัปเกรด ให้ ให้มันดูเป็นสากลนะครับ ให้มันดูเป็น เพื่อจะไปขายในตลาดยุโรปอะไรได้นะครับ ให้มันดูแบบเหมือน รู้ว่าผลิตที่จีนนะครับ แต่ไม่ได้ไม่ดูไม่ได้ดูว่ามี ไม่ได้ดูว่าเป็นเป็นจีนสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากคนเราเขา เขาจะ ไม่รู้ว่า <laughs> เขาเขาจะคิดว่าจีนนะครับ งานจีน แต่จีนจริงๆอ่ะมันมี หลายเกรดหลายแบบนะครับ ทุกวันนี้จีนเป็นโรงงานโลกนะครับ เป็นโรงงานอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เทคโนโลยีเขาโอเคนะครับ ก็เล่มนี้ผมว่าสู้ สู้มีดฝรั่งได้สบายเลยนะครับ ด้วยคุณภาพของงานนะ แล้วก็เหล็กเป็นเหล็ก D2 นะครับ ใบมีดเป็นเหล็ก D2 ความแข็ง ห้าสิบเก้า ถึง หกสิบเอ็ด HRC นะครับ ก็ระบบล็อกเป็น S นะครับ smooth มากนะ นี่ครับ แล้วมีดก็ไม่ได้หนักนะครับ มีดเบามากเลย เดี๋ยวเรามาชั่งดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีดหนัก เก้าสิบห้าจุดแปด ตีไว้สัก เก้าสิบหก กรัมนะครับ ไม่ถึงหนึ่งขีดนะ ค่อนข้างเบานะ ไม่ถึงหนึ่งขีดนะครับ ก็ข้างในมันจะเป็นเหมือน อ่า มันมี subframe สเตนเลสอยู่นะครับ แต่มันไม่ได้หุ้มเต็ม เป็นเป็นนึกออก นึกภาพออกไหม มันจะไม่ได้หุ้มเต็มเหมือน มีดกันโซ่ มีอะไรพวกนี้นะครับ น้ำหนักมันก็จะเยอะ อันนี้มันแค่หุ้มข้างใน แล้วก็มีเจาะไล่เบาข้างในนะครับ นี่นะครับ อ๋อ มาดูความยาวใบมีดนะครับ ความยาวใบมีด สามนิ้วครึ่งนะครับ ด้ามจับ ด้ามจับอีกนิดเดียวจะ ห้า นิ้วนะครับ ตีไปสัก ห้า นิ้วนะ ก็ปกติเราจะ คุ้นๆกับซาเรมูเขาจะทำมีด เล็กๆนะครับ ไซส์เล็กๆ ไซส์ประมาณ สอง นิ้วอะไรพวกเนี้ย ก็หลังๆมาเขาเหมือนอัปเกรด เป็น เป็นการเอาตัว เอาตัวรอดนะครับ เป็นการเอาตัวรอด ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ต้อง จะจำเจอยู่ที่เดิมไม่ได้นะครับ โลกมันเปลี่ยนนะครับ เขาก็เลย อัปเกรดหลายๆอย่างนะครับ อัปเกรดเทคโนโลยีของเขาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ผลิตในแบรนด์ เอส อาร์ เอ็ม นะครับ ก็เนี่ย เอส อาร์ เอ็ม ในที่นี้ก็ไม่ถึง เขาไม่ได้หมายถึง ซาเรมู นะครับ แต่เขาหมายถึง <coughs> ก็ไม่โฟกัส นี่นะครับ Stay ready for more นะครับ เอส อาร์ เอ็ม ปกติเราจะ เขาจะย่อมาจาก ซาเรมู นะครับ อันนี้ก็คือ มีดจากโรงงานของ ซาเรมู นั่นแหละครับ แต่มันดูเป็นสากลหน่อยนะครับ ใช้เป็นภาษาอังกฤษ โลโก้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ดูเป็นสากล นิดหน่อยนะครับ ก็มีรุ่นมี number แล้วก็มี เบอร์เหล็กบอกนะครับ งานค่อนข้างเนียบนะ ผมชอบมากเลยมีดซาเรมู ผมมี หลายเล่มนะ ผมมี ของซาเรมู ก็น่าจะ สี่ห้า เล่มนะครับ ผมจะไม่ได้ น่าจะ สี่ห้า เล่มแล้ว ก็ ดูตรงโฮนะครับ งานเนียบแค่ไหนนะครับ ดูตรงโฮนะครับ นี่นะครับเขาทำเหมือนเป็นบันไดนะครับ เป็นขั้นบันได ปกติเราจะเห็นเขาเจาะรูโฮไม่กลมก็ วงเรียอะไรพวกนี้มันจะคมนะครับ รอบๆเนี่ยมันจะคม แต่อันนี้ไม่คมนะครับ ลบคมไปหมดเลย นี่นะครับ ลบคมแถมทำเหมือน เป็น เสาะร่องนะครับ เป็นบันไดนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ งานเขาเนียบมาก นี่นะครับ smooth มากนะครับ เหมาะกับการพกพา ใช้ชีวิตในเมืองนะครับ เนื่องจาก มีดมีน้ำหนักที่เบานะครับ ไม่เป็นภาระในการพกพามากนักนะครับ ดูหมุดดูอะไรของเขานะครับ นี่นะครับ ประกับก็เป็น จี สิบ นะครับ กัดลายมานะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ วันนี้ อยากได้มานานแล้วนะครับ ก็รอมา นานพอสมควรนะครับ เกือบสองเดือนเลย ก็ย้ำอีกทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอ่ะ ผมแนะนำให้ไป ให้ไปที่แอป AliExpress นะครับ โหลดแอป AliExpress มา แล้วก็ลงทะเบียนเหมือนเหมือน Shopee Lazada เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ในนั้นอ่ะมี ส่วนใหญ่สินค้ามาจากจีนนะครับ ก็มันจะมีเพื่อนๆลองดูอีกทีต้องดูอีกทีนะ บางทีก็ ของโหลเขาเรียกเขาเรียกของโหล บางทีก็ของโหลนะครับ บางทีก็เนี่ยงานคุณภาพดีๆนะครับ ต้องดูร้านด้วยนะ ต้องดูร้านอีกทีนึง ต้องเป็นร้านที่ เป็นร้านที่ เขาเรียกอะไร เป็นร้านโดยตรงของ dealer โดยตรงของบริษัทเขานะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อใน Shopee ใน Lazada นะครับ มีอยู่ร้านหนึ่งอ่ะผมเห็น สองพัน กว่าบาทเลย เกินไปนะครับ บวก บวก ราคาเกินไปนะครับ ผมไม่ไม่อยากเอ่ยชื่อร้านนะครับ แต่ให้เพื่อนๆลองไป search รุ่น search แบรนด์ดูนะครับ แล้วจะเจอนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจแนะนำในแอป AliExpress นะครับ รอนานหน่อย อาจจะเดือนกว่าๆถ้ายังไว ด้วยความที่วันนั้นมันติด ติดปีใหม่ด้วยแหละมั้งครับ ผมก็เลยนานรอนานมากเลยเกือบสองเดือน ปกติผมสั่งแอป ผมสั่งของจาก AliExpress ก็ยังต่ำไม่ถึงเดือนนะครับ ประมาณสองอาทิตย์นิดๆก็ถึงแล้วนะครับ อันนี้ตอนนั้นน่าจะติด เขาเรียกอะไรปีใหม่นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ